เดี๋ยว น้องยังจับอยู่ตั้งนาน
น่ารัก
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ช่อง
ยินดีต้อนรับสู่ช่อง
มินนี่ and เมเม
นี่แอนเมเม่
่ วันนี้พบกับหนูมินนี่แล้วก็
เมเม่
วันนี้เราจะไปรับสมาชิกใหม่ในครอบครัวเรานะคะ
คืออะไรคะเมเม่
นก
นกอะไร
นกฟ้า
นกอะไรคะมินนี่
นกฟอร์พัสค่ะพันนี้นะคะเป็นเราจะไปซื้อสีที่ราคาไม่ได้แพงมากนะคะเป็นสีพื้นฐานของนกค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเราไปดูกัน
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะคะ
โอ้ตัวใหญ่เริ่มเลย
ไม่เชื่อแน่เลยอะขังไว้แบบนี้
นี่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 ดูตัวนี้
ตัวนี้ชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อนับตังครับ
ตัวใหญ่มาก
ร้อนอะ อยู่ข้างหลังพ่อดิ
หูกรงแบบว่าแข็งแรงมากเลย
อยู่ข้างหลังพ่อดีกว่า
อยากเข้าบ้านแล้ว
เหมือนเหมือนเหมือนกระทิงเนี่ยมันจะคุยกับ
ไม่กลัว
เอาหัวมา
เฮ้ยแม่มันทำอะไรพ่อ
นี่เห็นไหมพ่อจับมาแล้ว
มันจะกลับไหม
มันกัดเจ็บไหมคะ
เออบ่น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 
เอ่อ มันจะเป็นบางมุมของเขาอะครับที่ว่าจะกัดจะเจ็บ ถ้าแบบโมโหอย่างเงี้ยก็คือจะเจ็บ
มันมืดมันย้อนแสงนู่น
เออ
เฮ้ยโชว์โชว์หน้าหน่อยดิ
โชว์ก้น
อ้าวหนีไม่รู้จะเขย่ามือแค่นี้
อันนี้น่ารัก
อันนี้ที่เขาเลี้ยงเอาไว้ค่ะ แต่ของเราต้องเอาตรงนู้นตัวที่เป็นเบบีอยู่
อันนี้เหรอคะพันสอง
แต่ตัวเนี้ยหัวเขาอะครับ ก็คือจะเป็นหัวเหมือนตัวนี้เลย
อ๋อ มีสีขาว
หัวหัวเขียวเลย หัว turquoise เหมือนกัน
อ๋อ
ถูกสุดเท่าไหร่เหรอคะ
ถูกสุดเท่าไหร่ ถูกสุดตัวนี้แหละค่ะ
ประเด็นหนูอยากได้แบบเนี้ยคือมันยังเล็กๆอยู่อะค่ะหนูว่ามันจะทำให้มันเชื่องง่ายที่สุดอะ
เห็นไหมแสดงว่าชอบเมเม่หรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมชอบแน่แน่
ตัวนี้ยังเป็นลูกอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นลูกอยู่ ลูกป้อนมีอีกไหมคะเพิ่งได้เดือนหนึ่งอะค่ะ
ใช่ไหม
เนี่ยครับมี
อ๋อ เดือนหนึ่งขนเต็มแล้วเนาะ
มีอยู่ในตู้แล้วก็ในรังเพาะที่พี่เปิดให้ดูเมื่อกี้
นะคะรู้ไหมคะตัว ตัวนี้ห้ามมือขยับเลยนะคะ
เหรอเพราะว่าอะไร
ไม่ก็มีให้ดู
เดี๋ยวจะกัดเอา
ไม่กัดนี่
ไปเลือกลูกป้อนแล้ว เราจะฝึกบินประมาณไหนอะประมาณนี้ก็
น่ารักไหม ชอบไหมคะ
เนี่ยครับฝึกได้เลย
ฮะ
อันนี้ก็ได้
ก็คือใช่ครับ ฝึกเรียกให้เขามาก็คือเวลาจะฝึกตอนนี้ก็คือฝึกตอนป้อน
อันนี้บินได้แล้วเหรอคะ
ยังครับ
อ้าว ก็แบบ
เดี๋ยวนะ ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็จะเริ่มในบ้านก่อน
ขาย ฝึกในบ้านแล้วก็
ใช่ครับก็คือ
อยากอุ้มต่อ
เราเรียกเขา พูดง่ายๆก็คือเรียกสิบครั้งแล้วมาแปดครั้งอ่ะอันเนี้ยคือเรา
เริ่มฝึกได้
เริ่มเขาเริ่มมาหาเราแล้ว แต่ถ้าน้อยกว่าแปดอย่าเพิ่งเสี่ยงเลยครับ
หนูถือให้ไหมคะ
ก็คือฝึกในบ้านไว้ก่อน ฝึกไปเรื่อย
กลางปีกอ่ะ
ใช่
โอ้
แต่
ใช่
ในบ้านมันยังไล่จับได้เนาะ
ถ้าเกิด
ๆครับ
แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ข้างนอกเราก็ควรเอาแบบอะไรล่ามเอาไว้ด้วยใช่ไหม
ใช่
อะไรอ่ะ
แล้วถ้าเกิดมันแบบ
ถ้า แรกๆอย่างเงี้ยอ่ะถ้าสมมุติว่า เราฝึกจน
พอกันมา
เรียกมาแปด แล้วถ้าเราจะเอาออกไปนอกบ้านอ่ะแรกๆเป็นแนะนำให้ใส่สายคล้องไว้ก่อนคือเราเผื่อว่าเขาจะตื่น
เผื่อ
ตื่นที่ตื่นเนี่ยยังไม่ยังไม่คุ้นนะครับ
แบบมันเตลิดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แล้วถ้าเกิดว่าเราเรียกแบบได้หลายๆครั้งแล้วคือเขาชินแล้วก็ค่อยแบบ
ค่อย
ลอง
ค่อยวัดดวง
ค่อยมาดู ทำไมนะเบสพูดหนูกลัวเลย
อันนี้คืออาหารลูกป้อนนะครับที่ว่าเบสผสมยาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
อืม
ก็คือมีทั้งช่วยย่อย แล้วก็สองกันภูมิตกเวลานกย้ายบ้าน ทุกตัวทุกฟาร์มทุกอะไรเงี้ยนกเขาจะภูมิตกพี่
แต่ละตัวไม่ยอมออกจากตัวหนูเลย
คือแต่ตอนเนี้ยเบสผสมยาให้เขาไปแล้ว
แต่ละตัวมันไม่ออกจาก
ก็คือเหมือนกับไปช่วยกระตุ้นภูมิต้านทานเขาให้มันดีขึ้น
อ่า
นาเบสใช้ช้อนแบบพิเศษหรือเปล่าคะ
นะก็คือถ้าจะ
ช้อนกาแฟช้อนกาแฟ
ใช้ช้อนตัวเนี้ยป้อนทีละตัวแต่ถ้าเห็นอย่างในคลิปก่อนหน้าเนี้ยคือไม่ทัน มันหลายตัวจัดก็เลย
<laughs> ลมเอาช้อนใหญ่
ใช้ช้อนใหญ่ แต่ถ้าแบบตัวเดียวอย่างเงี้ยก็คือตักเต็มช้อนแล้วก็ป้อนเขาเดี๋ยวเขาจะโชว์ของเขาเอง
มันผสมน้ำยังไงอะหรือมันไม่ต้อง
อ่าเราต้องผสมน้ำร้อนครับพี่
น้ำร้อน
อัตราส่วน
อ่า
หรือกะเอาแค่พอมันหนืดหนืด
กะ ให้มัน ไม่ข้นจนเกินไปแล้วก็ไม่เหลวจนเกินไปครับเอาเหมือนกับเหมือนครีมอะครับนวลนวล
เอออ่าอ่า
แล้วเวลาชงต้องใช้น้ำหกสิบองศาหรือแบบ
เอ้ยคนน่ะมันจะออกจาก
ก็คือใช้น้ำร้อนแหละครับ
ก็คือแบบน้ำต้มร้อนแล้วเราก็มาคน
น้ำร้อนปกติใช่ไหม
ครับ
แล้วก็รอให้เย็น
ครับแต่แต่เบสจะใช้ใช้ไมโครเวฟเลยพี่ง่ายดี
แบบปกติ
อ๋อ
กี่นาทีคะ
ก็คือใช้ประมาณนาทีครึ่งอะครับหนึ่งหนึ่ง ระหว่างเลขหนึ่งกับเลขสองจุดตรงกลางอะครับ
อุณหภูมิก็แบบ
หน่อย
พูดง่ายๆเหมือนอาหารเด็กแหละ
อ่ามาเซเร
เออ
ใช
แลกอะประมา
ใช่
่
ณนั้น
ใช่ใช่
อืม อาหารเด็กแหละ
ฟอพัสมันดูง่ายๆก็คือดูหนึ่ง
ปีกใช่ไหม
หางตาเขาอะครับจะเป็นสีน้ำเงิน
อ๋อ เข้ม
นี่เมื่อกี้มินนี่บอกทีละอันนี้
สอง
ทำไม
ดูที่ลำเขาเนี่ยครับ
ทำไม จะทะเลาะกันไหม
เขาก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้มเหมือนกัน
สีน้ำเงินเข้ม
อืม
สีเขียวอะค่ะสีเขียวก็จะเป็นเข้มเข้มเหมือนกัน
สามก็คือดูปีกเขา
มันจะหยุดได้ฟันเหรอ
เนี่ยครับปีกเขาก็จะเป็นน้ำเงินเข้มเหมือนกัน
เหมือนขัดขืนนกเลย
อืม
อืม
เฮ้ยจ้า
ทุกสี
มันเป็นพันธุ์ที่
เขาก็จะมีเหมือนกันหมดเลยอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยก็พอดูออกแล้วว่าตัวผู้เหมือนกัน
สองตัว
ก็คือจะเป็นสี
อ๋อสีสีสีหลักมันจะเข้มว่างั้นเถอะ
ใช่ครับสีสีน้ำเงินเขาอะครับ
อืม
นาเบสสุดยอดเลยอ่ะ
แต่ถ้าอย่างเงี้ยตัวเมีย
ดีไหมดีไหมเอาไปไหมดีไหม
พี่ดูล้ำมาต่างกันเลยครับ
อืม
อ๋อ
คือเนี่ยแล้วก็ ช่วงปลายปีกเขาก็จะไม่มี
แต่ไม่เคย
เขาก็จะไม่มีสีน้ำเงิน
อืม
สีดำมัน เป็นไร
เป็นธรรมชาติของนกอะนะ
ครับ
ตัวผู้จะสีเข้มกว่า
ใช่ตัวผู้จะเข้มและสีเขาจะสวยกว่า
เฮ้ย อันนี้
ถ้าช่วงเขาจะหัดบินเนี่ย เขาจะ drop อาหารลงทันทีอาหารลูกป้อนเนี่ยครับเขาจะกินน้อยลง แล้วเขาก็จะไปหัดแทะทัดพวกธัญพืชนะ
อ๋อเราก็ให้
เอากลับไปแล้วต้องทำอะไรบ้างเบสต้องต้องอยู่อุณหภูมิควบคุมไหม
เอ่อช่วงนี้มันมันอากาศมันเย็นๆอ่ะพี่เปิดไฟกกไว้หน่อยก็ดีครับ
มันต้องอยู่
แล้ว
ไฟไอหลอดไส้อะครับ
อุ่น หาซื้อร้านทั่วไปนะ
หลอดแสงสีส้มอ่ะใช่ใช่
แล้วถ้าเกิดเป็นแบบฤดูร้อน
แล้วก็ ส่องแค่ แค่ด้านหนึ่งอะครับก็คือระยะระหว่างหลอดไฟกับกรงอะห่างกันหนึ่งไม้บรรทัดอะครับ
ส่งแค่ให้ให้ให้ตัวตะกร้ามันอุ่นๆอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับก็คือให้แสงความร้อนมันเข้าไป
หรือเราจะเลี้ยงในกล่องนี้ดี
แล้วก็เอาผ้าคลุมไว้ครึ่งกรง ก็คือด้านที่โดนแสงส่องอ่ะไม่ต้องเอาผ้าคลุม คลุมอีกคลุมอีกด้านหนึ่งอ่ะพี่
คุม เอาคอใส่เขา
อืม
เพราะว่าเผื่อ
ไหมคะ
เผื่อนอน
เผื่อเวลาถ้าเขาหนาวอ่ะเดี๋ยวเขาจะเดินมาด้านฝั่งแสง
ถ้าเราจะมาตัว
อืม
แต่ถ้าเขาร้อนเดี๋ยวเขาจะเดิน
ถ้าเราจะเอาตัวอะไร
หลบไปเอง
หลบไปเอง
มาเอาตัวอะไร
มีอะไรสงสัยอีก
เริ่ม
อย่างที่หนูเคยบอกพ่อที่บ้านนะคะ
ว่า
คนกันเองลดให้ครึ่งหนึ่ง
<laughs>
เย้ตอนนี้เราจะมาถึงบ้านแล้วนะคะ แล้วก็จะได้นกมาแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวผู้ค่ะ พ่อพันธุ์นะคะเป็นพายกรีนนะคะ ที่ได้ฟังมานะคะ แล้วก็เกิดวันที่
เดือนอะไร
ยี่สิบ เดือนธันวาคม สองห้าหกสาม นะคะ
อ่า
น้องมีชื่อว่าฮาวายค่ะ
อ่าตกลงตั้งชื่อแล้วว่าคือฮาวายเหรอ
ค่ะ
เอางั้นเหรอขึ้นมาใช่ไหม
พ่อได้ไหม
เราให้เขาอยู่หน้านี่
เดี๋ยวเราจะ
ขอกินในแก้วพ่อได้ไหม
อ่าให้เขาดูก่อนว่าน้องหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะ
น้องจะหลับแล้วค่ะ ตอนนี้
อ่า
เดี๋ยวเราจะปิดกล่องให้น้องพักผ่อนก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ เราจะย้ายน้องใส่ในบ้านหน่อยค่ะ เราได้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ แล้วนำไปตากให้แห้งนะคะ อันนี้ที่เราดูมานะคะ ก็เพื่อนเพื่อนหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยนะคะ จากคลิปแฮมสเตอร์ของเราค่ะ คือ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้เทปูนพื้นเรียบร้อยแล้วค่ะ
เป็นไงลูก
โอเคได้
อุ่นๆหรือว่ารู้สึกร้อน
มัน มันแทบไม่รู้สึกอะไร
อ๋อโอเค
เพราะว่ามันว่าอาหารมันร้อนไปหรือเปล่าสำหรับนก
ว่าอะไรนะคะที่เราเอาไปแปะไว้เนี่ย
เพราะว่าไม่งั้นนกกินเข้าไปอาจอาจจะท้อง
กระเพาะ
กระเพาะ
ระเบิดเลยเหรอเพราะว่าอะไรคะ
ไม่ถึงกับระเบิดเป็นแบบอักเสบแล้วมันจะแบบเนี่ย จะร้อน ก็จบคลิปค่ะแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้ด้วยนะคะ ติดตามกันมาเยอะๆนะคะ แล้วเมื่อน้องเริ่มโตขึ้นแล้วเราจะมาอัปเดตกันอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ